สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เด็ดยอดผักบวบเนาะ สิใส่แกงปลาดุกพี่น้อง แกงปลาดุก อ่อมปลาดุกแหละเนาะ ข้อยเก็บมาแต่นามื้อนั่นแหละ มื้อซืนนี่แหละพี่น้อง งามๆ เด็ดเอาอันอ่อนๆ มันเนาะ ใส่ผักอีตู่หอมๆ พี่น้อง ก็สิหั่นมะเขือ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ปลาสามโต มิวกี้ก็เอกเอกอยู่ บ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย หั่นมะเขือไว้ นางน้อยอยากกินข้าว เอามาแฟนหาจานค่ะ กินข้าว เบิ่งขึ้นมาเลยพี่น้อง ให้น้องแพรวขึ้นมาส่งแล้วป้อนข้าวก่อน เอกเอกอยู่บ่ได้อยู่ นอนคราวเดียวนึงแล้วตื่น ป้อนเลยฮะ
มา มา มา
ออกเด้อนาง มันแข็งๆ พอดีปิ้งปลา ดังไฟ ดังไฟย่างเนื้อปลาแดดเดียวให้เพิ่น เนื้อปลานิล เฮ็ดคำน้อยๆ เขา หิวข้าวบ่ กินก็บ่เกินสามคำ เดี๋ยวก็คายกองอยู่ มิวกี้ มิวกี้ กินเอง อย่ามันมีก้าง อย่ามันตอน อย่ามันก้าง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทูจ้า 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 หั่นมะเขือไว้นำก่อน หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวจนสั่นนะ ปลาซื้อมาแล้วก็ป่นแน่ แล้วก็แกงก็เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่มะเขือพร้อม จักว่าหลายคนแล้วบ่จัก อันนี้ผัก ขยะดอกเขือมันโยบลง มักกินตอนผักพี่น้อง ยอดบักบวบ มันผัดหอมใส่ปลา สวัสดีจ้า คนน้อยหิวข้าว มีสาวแฟนป้อน
หิว หิวเพื่อน
หิว หิวเพียง ผู้ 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 เก็บถิ่มลงให้ไก่กิน อุ้ย หิวเหือบ่ เอกเอกซื่อ คนขี้ไห้ เป็นเห็ดจังเนาะพี่น้อง เอกเอก นี่ก็ปลาเขาก็เตรียมผักให้พ่อเพิ่นซื้อดอก ให้พ่อเพิ่นแกง พ่อเพิ่นอยู่มัน เห็ดหยังก็บ่พอสิได้เห็ด
ไปแล้ว
เห็ดหยังก็บ่พอสิแล้วพี่น้องเอ้ย อัดไว้ประตูหาอัดไว้
นี่ นี่ อ่ะ
ที่อ่อนสโลวนแฮง ล้างผักล้างหมี่เตรียมใส่ไว้ บ่กินบ่ บ่กินแล้วก็อย่า
เอา เอา
บ่กินแล้วก็เอาไว้กิน กินแล้วก็เอาไว้กินคาบแลง แล้วอ่อมหั่นอ่อมนี่ ถ้ามีมะเขือหลายๆ ใส่มะเขือหลายๆ ค่อยมักกินเนาะ
มิว มิว
ให้มะเขือมันสุกๆ นะพี่น้อง
มิว นี่ นี่ เอา
เอาอีกหน่วยหนึ่งดีกว่า ใส่ผักเยอะๆ ไปกินได้ไหมลูก อยากน้ำบ่ มีน้ำกกซาดตั้งอยู่ค่ะ อย่า อย่าลูก <laughs> มาจับโทรศัพท์
มิว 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 ชนนะ
นี่พี่น้อง พอละ ยำลายพ้นเนาะ พอผักลายเติบอยู่ ผักอีตู่หูดใส่มันจังหอม หูดในมันใส่ ใส่ทั้งกลางรถมันบ่หอม มันบ่กระจายกัน แม่มิวกี้ มิวกี้ป่วนแฮงพี่น้องเอ้ย เอกเอก ใส่ได้ผักอีตู่ เสิร์ฟผักขึ้นมาก่อน เขือนี่ใส่ลงไปก่อน บัดจักหน่อยให้มันสุกๆ โอ้ เห็นมะเขือแล้วอ่อม อ่อมมันอะไรเนาะพี่น้อง อ่อมเอียงวะ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ อ่อมน่องงัว แถวแนมถ่ายหน้าบ้าน มักย่างไปเปิดประตูลง ลงหัวกันไดจัง หอม แกงแล้วนี่หอมกุ้มๆ เลย ยอดบวบ ยอดอวบๆ นี่ ตอนนี้ก็สิหม้อผดเลยเนาะพี่น้อง ใส่ใบมะขาม ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ ในหม้อต้ม เมื่อกี้ก็ป่วนป่วน โอ้ย จักเล่นนำลูกกับมันน่ะ เพื่อเอาผักลงก็พอดีแหละน้ำมัน หาดิ หาดิ ดิ เฮ็ดหยังอีกแหละนี่ หยังอีกแหละนี่ นี่คือ เอาอีตู่ก็หูด หูด หูด เม็ดมันใส่ลงไปนำ มืดมืดเนาะพี่น้อง หันไปทางพี่ บ่จอนแกงเหรอ บ่ ลูกก็ป่วนแฮง ย่างไปย่างมาอยู่ มากวนแล้วก็ย่างไปพุ่น โห สบายดีแล้วนะ สบายดี สบายดีเด้อเจ้า
เอาเงินไว้ให้เด้อ ติดกระเป๋า เนี่ย พันกีบก็บ่มี
มีแต่ 4-5,000 กีบแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่ผักลงไป กินนะ จะคันลิ้นนะ มิวกี้เอ้ย
ไฟอ่อนเนี่ยเติมถ่านลงไป
เฮ็ดเครื่องกินนั่นน่ะ
แกงป่า แกงปลาดุกใส่ยอดบวบ ให้กินบ่กินบ่เอ้ยขั้นลิ้นเข้ากับบ่กิน แม่ป้อนกับบ่กินเอาเปลือกมันออกให้ค่ะ จักว่าสิถ่ายตื่มกว่าเก่าจากหนึ่งมื้อให้กิน เละเทะไปเลยนี่หนึ่งฟักทองให้กินเนี่ย โห โห ทุกซอกทุกมุม หัดก็ถือว่าได้กินอยู่อันนี้ลิ้นไปนำกินไปนำ สิให้ป้อนให้ก็บ่เอายังเอาเอง
ก็คันลิ้นทิมเบิด จิกี้
เสียหายเบิด คำแนวอื่นให้บ่กินจักดิ้นนี่มักอื้อยังถือว่าได้กินอยู่ส่วนน้อย
จิกี้ เอาใส่ปากไว้
ถิ่มส่วนลายแล้วก็ได้กินส่วนน้อย ไปหาอัน
โมโมโม
ล้างมือให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยล้างมือให้เพิ่นแล้วก็สิไปหาเอาตัวเพิ่นเฮ็ดเหียกลางคืนทำความสะอาดถิ่มลง โอ้หอมกลิ่นนี่ขนาดเลยบ่จอนหูดผักอีตู่เลยพี่น้อง ผักอีตู่มากมันเนาะยอดอ่อนมันบ่มี หอมกันแหละพี่น้องแต่ว่าต้องหูดถ้าใส่ทั้งกลางมันบ่มีกลิ่นหอม พอดีปลาเปื่อยเด้นี่ หอมใบมันยอดหมักบวบพี่น้อง
ตึกลงไป
นี่ เอาอีตู่เก็บมาแต่หน้ากันพี่น้องเลย หยิกหยิกลงเดี๋ยวปรุงหม้อได้เลยมะเขือสุกเลยบ่วะ หิวเข่าวเลยพี่น้องเลยบ่ายเลยเนาะบ่ายกว่า ลูกสาวก็แห้งป่วน โห นางถ้วยแตกได้ลูก ลูกสาวป่วนแห้งพี่น้องเลย ลิ้นอยู่แถวน่ะก็บ่ว่าดอกเนาะแต่เพิ่นอยากมาบ่อนนี้นะแถวมักผิกประแดกบ่อนกินข้าวไปลิ้นแนวบ่ให้ลิ้นนะ บ่ได้ว่าแต่มักพริกปลาแดกลิ้นแถวๆนี่
บวงหน่อย สิซีมเลย
เป่าซะเป่าไก่ซะเออ เออ หอมแล้วหิวข้าวแล้วยังบ่ได้มีไผกินข้าวเที่ยงซ้ำ เพิ่มเกลือ แดดมาเลยเด้บัดนี้ พ่อมันตัดหญ้าแล้วนี่จักหน่อยนี่หญ้าดก ตัดกับหอบเบิดเฮือนบ่แล้วง่ายดอก
ตัดมันเลยหน่อย
ตอนเช้าก็ทุบบ่อปูนเนาะทุบบ่อปูนก็โอ้ย สองคนสามคนก็ยังบักเฮงเหือแตกเหือเตนเหือย่อยสะๆพี่น้องเลย มันเอ้าเฮ็ดออกบ่ก็เจ้าว่าแต่บ้านเฮายังบ่ค่อยออกปานใดบ้านอื่นกำลังเริ่มออก เอ้าเฮ็ดนี่นะค่อยว่าจักเป็นหยังซะพวกเฮ็ดกำลังออกแล้วมันเอ้าคือกันกับเอ้าพลนี่แหละ และถ้ามันออกมีคนบ้านเฮาได้คนบ้านอื่นเขาได้หลายอยู่เฮ็ด กำลังออกแต่บ้านเฮายังบ่มีใครได้ยังบ่ได้ไปหานะพี่น้องมันออกน้ำลังหมู่แหละ
โอเค
ปงปงปง ปงหม้อปงหม้อ คนมึนก็มาอีกแล้วพอดีกินข้าวแล้วไปอาบน้ำให้มิวกี้อยู่ตารางนั่นนี่ฮะน่าน่าน่าทานทาน โอ้ยเบิ่งพี่น้อง มาอื้อเต็มหน้าเลยนี่นี่นี่ อาบน้ำให้มิวกี้ไปสิแหละ กว่าสิได้กินหยังค่อยอยู่ผู้เดียวแฮงบ่ได้เฮ็ดกินหยังเผื่อมีของกินก็บ่ได้เฮ็ดโหลูก ดื้อแฮงพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยมาเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องแกงปลาเฮา แต่ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน แกงปลาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน
เมื่อย
หิวข้าวกินก่อน หอมมะเขือพอดี เหนื่อยเลย
เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ หอมหย่อนบวบบ่ได้กิน แกงปลาป่นปลาแต่หึง เช้านี้ป่นกินแกงกินพี่น้อง ฮ้อน แม่พอใช้เพิ่นก็ยังบ่ได้ออกมากินจักหน่อยเพิ่นแหละเนาะในหม้อยัง มันกินยากมันฮ้อน กินมาน้อยตัวนาลงข้างล่างพี่น้องมอมแมมแฮงเอาไปนั่งรินน้ำในกระมังค่ะ รินน้ำก็ เสื้อผ้าเห็นยังในเตียงค่ะ เอาลงไปจุ่มน้ำจุ่มลิ้นละลากกับบ่ว่าหรอกจุ่มแล้วดูดกินน้ำพี่น้องเอ้ย ต้องฮุบไปเสื่องไว้เบิดจนบ่มีหยังในเตียงสักสิ้น อ่าน สมัครน้ำเข้าปากบ่นะบ่ ให้น้องแพ้วเบิ่งค่ะ กินแล้วจังลงไปเปลี่ยนน้องแพ้วเนาะ ฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวนี้ค่ะ เอกเอกหลุมเหรอ เชื่อแล้วสิมีเวลาแบบว่าไปบูรพัฒน์เฮือนซานขบมีผู้หนึ่งอยู่ เวลาสิกินข้าวก็ยังยากอยู่พี่น้อง ทำอยู่ผู้เดียวก็เลย ทำสมมุติว่ากินข้าวเสียวขึ้นมานำนี่ บ่ได้กินข้าวแล่นคุบมิวกี้
เรื่องของบวบแกงใส่ปลาที่ครบเข้ากันอยู่แล้ว
ปลาก็ หอม น้ำมันก็หอมน้ำ ฮ้อนๆ แต่ตอนหนัง มันอยู่ทั้งหลุมเนี่ย เห็ดละโงกเด้อ แกงเห็ดปวกกับคำมีก็กิน แต่หัดกับบ่เทิงคิดอยากแบบ คิดอยากแฮงนะ คำมีก็กินแต่ว่า ก็อยากอยู่แต่ก็บ่ได้คิดอยากคือแกงเห็ดละโงก เพราะว่าปีนี้มาแกงเห็ดปวกกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ยังแต่เห็ดละโงกเห็ดเผิ้งยังบ่ได้กิน แบบแกงกินต่างหากแต่มันหั้นนะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ทุกคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว พากินแล้วพาไปเปลี่ยนน้องแพรวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย